สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ United Game Review นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่ชื่อว่า Ao Oni ครับ กับผมนายสตาร์เช่นเคยครับ วันนี้เรามาต่อกับ part ที่ 4 แล้วสำหรับ walkthrough เกมนี้ครับ หลังจาก part ก่อน อ้าว อะไรวะ โอ้ย slow มาก จาก part ก่อนเราวิ่งหนีผีไปแล้วใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ทางนี้ดิ เราวิ่งหนีผีออกมาจากห้องนี้นะครับ เราได้วิ่งหนีมันออกมาแล้ว เราก็ลงไปเลย ตุ๊บ เราก็จะพบนี่ โอ้ พบว่าลูกเต๋าขาดไปหนึ่งช่องครับ เราต้องไปตามหาลูกเต๋านั้น Unlock the door ก็ไปต่อเลยครับ โอ้ยทำไมมันสโลว์ขนาดนี้ The door is locked นี่ก็แคทตอนเช้าๆครับ เสียงอาจจะเบาๆหน่อย เพราะไม่ง่วง ง่วงเหลือเกิน อันนี้ก็ ทำไงแล้ว อุ้ย จะได้ยินเสียงอาเบะเปิดประตูมาอีกชั้นครับ แล้วก็รีบเข้าประตูไปครับ มันเข้ามาในห้องแล้ว ตุ๊ อู้ แหมมึงมีอารมณ์อาร์ตมาก โอ้โห เขียนผนัง สุดยอด เราได้ดายมาครับ ได้ความตายมาครับ ไม่ใช่ ได้ลูกเต๋ามา โอ้ เซฟ ยืด เราก็ไปห้องเมื่อกี้ครับ ที่มันลูกเต๋ามันเลยนะ มันไม่มีลูกเต๋า เฮ้ย แต่อันนี้อะไร อันนี้ยังไม่ต้องยุ่ง หรือเปล่า เอาลูกเต๋ายัดไปครับ กริ๊ก อันนี้เอากระดาษมาจดนะครับ จดเป็นลูกเต๋า6แถวเนี่ย 6แถวอย่างเงี้ย ก็ตัดไปครับ อันนี้ ซ้ายขวา เอ้ย ไม่ใช่ขวาซ้าย ล่างซ้าย ไม่เอาดีกว่า เขียนบนกระดาษดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจำไม่ได้ นี่ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับ ใครจะทำตามไม่ทำตามก็ได้ แต่มันก็มีเทคนิคเดียวแหละ เออว่ะ แล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ย โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ไปที่ห้องที่เป็น พระพุทธรูป อยู่ครับ เป็นห้องที่ไม่มีประตู โอ้ย โอ้ สโลว์ ไปยังไงไงต่อต่อดูตาม ที่มันมีอยู่ ที่เราจดไว้เนี่ยมันจะมี press button กดปุ่มได้ yes กดปุ่มไปหนึ่ง แล้วก็ดูต่อกดปุ่มทางนี้ครับ press button yes press button yes เอ้ย press the button yes แล้วก็อะไรวะ แป๊บนึง press the button yes press the button yes โอ้ยไอสัตว์ เวยไหน ทำกูตกใจหมดเลย โอเคลงไป ลงมาแล้ว เสียงฝนหยุดตกทันใด ภาพไหลลื่นหรือเปล่า นะ เอ้ยยังไปต่อไม่ได้ โอ้ น่ากลัวเหมือนกันเนี่ย เฮ้ย เหี้ย ออก fuck เอาแม่งให้หมดปรึบ เสียงจะดังทำเหี้ยอะไร สามเหลี่ยม วงกลม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม จำไว้เพื่อ ไม่รู้ครับ ผมลืมแล้ว เอ้ย โอ้ There is a candle light it ใช้ไม้ครับ Stick I for item study key เป็นห้องที่อยู่ด้านบนละมั้ง ละมั้ง ละมั้ง เดินออกไปตรงนี้ก็ไม่เกี่ยวแล้ว หรือเปล่า ไม่รู้ครับผมจำเฮียอะไรไม่ได้แล้วครับ อันนี้ก็ไปข้างบนครับ ตุ่มตุ่มตุ่ม แล้วก็จะกลับมาสู่สถานะสโลว์เหมือนเดิมครับ Oh yeah Oh yeah The hole is too dark to see down. It's too dangerous to climb down. มันอันตรายเกินไปที่จะลงไป แล้วก็มีของสมนาคุณให้นั่นคือลบแลดเดอร์ อ้าวเฮียมืด เอากดตีหน่อยสัตว์ This candle light yes เก็บไปครับ แล้วประตูมันจะล็อกนะครับมันได้บูพิสมาโอเค แล้วก็ไม่เป็นไรครับ เราก็สามารถปีนขึ้นไปทางเก่าได้ เซฟ ติ๊ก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  อ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้มัน เอ้ยเหี้ยใส่เหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้เพราะว่า พริกไม่ใช่ อ๋อ โอ้มัน You the study key โอ้ห้องเรียนครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้สโลหาแม่งเหรอ There is a painting on the wall สัตว์ เจ้าของบ้านเลย อ๋อเอ้ยมีคัมภีร์ศาสนาคริสต์ด้วยเอ้ย อ้าว เฮียเฮียอะไรเนี่ย แมว แมวกูโหดสัตว์ไหมละมึง fuck เบโดโบ โอ้ยสุด นี่ต้องหลบเป็นซิกแซกครับ หลบไปทางปกติไม่ได้ โอ้โหเนี่ยมันจะเป็นสไลด์ไปทางตรงเราสามารถจับการเคลื่อนไหวของมันได้ โอ้ยเฮีย สโลอะไรขนาดนี้นี่ มึงไปเป็นทักษิณไม้500 บาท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  ไอ้สัส เกือบโดนแล้ว no ไอ้ปิดฉากมึงยาวมาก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  fuck that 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 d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  ปีตุดมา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  fuck ควยควย ถอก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 แม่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 ถอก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 แม่แม่พ่อพ่อมึงมึงตายตายตายไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์ ทำไมตอนอัดแล้วมันสโลว์ทุกทีเลย กลับมาแล้ว โอ้ slow เลยโอ้ slowly slowly ไม่ใช่ ห้องนี้ มาเป็นห้องไหน ถามพ่อ ก่อนไหน เสร็จ กี่นาทีแล้ว อยู่กันมา10 นาทีแล้วครับต่ออีกสักหน่อย คงจะดี เอ้ยสโลหาแม่แม่แม่มึงเลอะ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  fuck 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 ทับอะไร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  กริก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  กุริกกุริกกุริกไข่ กันตีนว่ะ อึบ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  switch the head of the driver เวอร์เวอร์ กูใช้มึงมั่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 งไม่เกิดเฮียเฮียเฮียอะไรขึ้นเลย โอ้โหโอ้โห เลขท้าย4ตัว สามเหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยมอะไรวะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ ไปดู ไปดูไอ้ห้องเมื่อกี้ ไม่ใช่ห้องเมื่อกี้ ห้องนั้นน่ะห้องไหนวะ ห้องที่เราได้เชือกมา เพราะนั้นมันจะบอก ไอ้ที่เป็นรูป กูก็พูดอะไรกูเนี่ย โหกับ เข้าสู่ความน่ากลัวกันเลยทีเดียวครับ เนี่ยสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็คือเลข3ไงวงกลมก็อะไรวะ0นะ0และ1สามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม กลับไปห้องเมื่อกี้ต่อครับ เอ้ย สามเหลี่ยมก็คือ3วงกลมก็น่าจะ0สี่เหลี่ยมก็คือ4 1 2 3 4 5โอเค If you find the basement key เซฟไปก่อนครับเอาไอ้สัตว์13 นาทีครับ อยู่ต่อได้อีกไม่นานแล้ว ไปไหนต่อ อ๋อโอเค เอ้ยจบรายการก่อนแค่นี้ดีกว่าครับสำหรับ part ที่4นะครับของเราวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้กันครับขอบคุณครับ